สบายดีพี่น้อง
อีแม่จ้า
โดย มาแต่งานศพเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
อุ้ย แม่คือบ่เห็น เออ
บ่เห็นบ่ มาแต่งานศพ
เป็นจั่งใดแม่
โอ้โห ตายแล้ว <laughs> บ่ได้เป็นจั่งใดพี่น้อง ก็สบายดีอยู่ <coughs> ก็สบายดีในมกในใจอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นซั่นบ่จ้า
โดย
ได้ข่าวมาจากวงในว่าผิดกันกับผัว ทะเลาะกันกับผัวตอนนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ผิดก็บ่ได้ผิดลวงหลายดอก ผิดว่าเรื่องขึ้นแต่แม่ใหญ่เอง
แม่ใหญ่สร้างเรื่องบ่
โดย ผัวก็แชทมาว่าจบดีเด้อพี่น้อง ผัวมื้อนี้ข้อยบ่ได้ออกเมือนา ข้อยไปไถนารับจ้าง ผัวว่า อยู่ไส มันก็ถามผัวละ อยู่ภาคห้วยโมง บ้านนาโมงน้อยนี่แหละ เพิ่นว่า
ล่าสุดน่ะผิดกันพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิคืนดีกันมื้อใด ยังบ่ฮู้
คืนดีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือก่อนก็เป็นมาละครั้งหนึ่งพี่น้อง อันย้อนอันเนี้ย ย้อนสิก่อนก็ว่าไปหาผู้สาว มันก็มาหาย วันนี้เพิ่นละ
แม่ยายสอนเป็นคนสร้างเรื่อง
แม่น ก็บ่ดีนำตัวเองพี่น้อง
อ้าว แม่ญิงก็ต้องจั่งซี้แหละเนาะ ก็งอนผัวเด้ แบบว่าเรียกร้องความสนใจจากผัว
โดย
ปะผัวไปให้ก็งอนตื่ม
ผัวก็ไปงอน หากสิบ่วิดบ่วงกันดอกพี่น้องเอ้ย กับผัวบัดนี้ก็เลยว่า
อยู่ว่าเรื่องมื้อแลงแล่นเพราะว่าไปนำกันนี่
เจ้าผัดแป้น
เป็นไปบ่ได้อีแม่นะ
เจ้าเลยไปเอาเมีย
คันผัวนางฮ้ายนะ
ลาบัดนี้
เติบหนึ่ง คันผัวนางฮ้ายนะ มันบ่ได้คือคนอื่น
ฮ้ายซะก่อนก็มาเว้ามาถามเจ้าผิด เขาผิดหยังเว้าเนี่ย ก็มาเด้อ ผิดบอกว่าไปหาผู้สาวบ่ดอก ถึงว่าถึงไห้ก็มาไห้ใส่กัน ไปบ้าน ไปผูกแขน สิผูกแขนเพื่อสิเอามาลาก็ไปไห้ใส่กันอยู่ตู้ อยู่ตู้น้ำบ่ได้ไปไห้น่ะใส่กัน
โอ้
พี่น้องเอ้ย
อันแล้วจุเปิดหนังสือจุ
ซึ้งเนาะ
แม่น
ซึ้งดี
เคยไห้ใส่กันหลายเทื่อเลยพี่น้อง
อ้วนมาอยู่พี้ลูก
เออ
พี่มาพี่ มา
อันนี้ก็บ่ได้ว่าเครียดคมอมผากันเลยดอก ก็ขึ้นกับตัวเองนี่แหละพี่น้อง
เอาหมอนมานอน
ผัวก็บ่ได้ผิดดอก ผัวก็รายงานเสร็จมาบอกจบดีแล้ว ข้อยบ่ได้ออกมานามันนะ
ปิดเครื่องแต่เมื่อวานนี้ โอ้
หากเปิดได้ดำบัดนี้ เปิดเพราะบ่มีผู้รับสายบัดนี้
โทรไปเลย
โทรไปแล้ว
โทรตอนใดนะ
โทรตอนใดก็ได้แหละ
โทรหาผัวได้จักสายแล้วซะ
แม่นห้าหกสายแล้วบ่บ่เลย
มื้อนี้นะ
เออ โทรไปแต่ใดก็บ่เปิดเครื่อง โทรไปบัดนี้เปิดเครื่องแล้ว บ่มีคนรับสาย ทางเมืองมาแลง มันเคยโทรมายามแลงนะ เพราะมันผิดกันก็โทรมายามแลง
ก็เลยสิง้อผัว
ง้อ พี่น้องเอ้ย ก็บ่ ผัวก็บ่ได้ผิดได้พลาดดอก ผัวน่ะ ก็ขึ้นกับตัวเอง ผัวก็
ถ้าผัวบ่ยอมคืนดีเฮ็ดแนวใดนี่แม่
ถ้าบ่คืนดีก็ปล่อยกันไป ห่างกัน
แม่สิทำใจได้บ่
ได้
แม่สิบ่ไห้ติคะ
บ่ บัดนี้แม่บ่ไห้บัดนี้
หลายคนก็มาคอมเมนต์ว่า เออ เดี๋ยวก็เลิกกันนู่นนี่นั่น โอ้ย ก็ยังว่าบ่ได้ยึดติด โดย เลิกก็คือเลิก เอาก็คือเอา อยู่ก็คืออยู่เนาะแม่
แม่น กะหากเคยเห็นมาผิดกันแนวนี้แหละค่ะ กะ
ลูกดกบ่
โดย
ลูกดกติผิดกันจังซี่นะ
<laughs> กันได้มื้อหนึ่งสองมื้อคืนดีกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ผิดเลยดอก อันนี้ก็บ่ได้ว่าสิไปล้ำไปเลยดอก กับความผิดจากตัวเอง กับตัวเองเนี่ย ผู้ความผิดเนี่ยสิไปง้อผัว ผัวก็เข้าไปง้อแล้วครับ มันก็ดีอยู่ดอก มันก็บ่ได้ <laughs> คือว่าบ่ได้เครียดของอุปาทกระเดียกกระดอ มันมาฮ้ายแต่ว่า โอ้ จะเอาเมียแล้วบ่บอกข้อยเนาะ มันก็อยากฮ้ายแล้ว ก็เป็นตัวเองก็สิอยากฮ้ายคือกัน ก็มันแปลว่าจังซั่น ตัวเองละสัตย์ซื่อแต่ว่า เห็นบ่สิก่อนนั้นเจ้าละบ่ได้ไปหาผู้แสบผู้สาว ไปหาผู้สาว ข้อยผิดหยัง เว้าให้ข้อยฟังแหน่ ข้อยอยากรู้จักตัวผิด บ่เห็นบ่บอกไปหาผู้สาวล่ะ ก็เว้าแล้วก็ถึงไห้แล้วก็มาไห้ใส่กันอีก อันมื้อไปสวดผูกแขนอำมาลานี่ก็ไป มันกระเบกระเบือยแต่พี่มันอยากไห้แต่อยู่พี่ ก็พาไปพูดก็ไปไห้ใส่กัน
ลงมา
นี่ลงมาเลยลูกชายก็ได้
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะแม่เนาะ
เออ มันเป็นกะหลอก
เวลาเมียผิดแล้ว เวลาเมียหาเรื่องแล้วบ่มีง้อเมีย ผัวกะ
บ่ ทำ
มันเอาแต่ใจเนาะแม่เนาะ
ทำเฉยนะ
เขาว่าเด็กน้อยนะเอาแต่ใจเขาว่า ก็ทำเฉยไปเลย
ทำเฉย หากเฮาไปง้อก็คืนดีอยู่แล้ว
คืนอยู่ดอก มาหักรอให้ไปง้อหั้นเด้
แล้วละไถนานะ ตกกล้าสิบ่ฮื้อไถหยัง
ไถหุด
เออ แล้วเบิดแล้วบัดนี้
แม่
โอ้ย ขึ้นมาพันผู้นี้เบียด แต่เฮ้ย ฉันไปสิได้เบียด
โอ้ย
อันนั้น
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เบิ่งในกล้องค่ะ
โทรหาไอ้หลังอีกเด้อ เดี๋ยวแล้ว
โอ้ย บ่ติดดอก
ลองเบิ่งซะก่อน ลองเบิ่ง
โทรไปดำ
ดำบ่ได้เบอร์
ไปหาเรื่องผัวแล้วก็ผัวเครียดแล้วก็ผิดกัน
<laughs>
ผิดกันแล้วก็เป็นบ้าโทรหาเขา บ่ ที่จริงน่ะเด้อ อีแม่ลาวมีความน้อยใจแบบผัวบ่ได้ใส่ใจให้เด้
นั่นแหละ
ลาวก็เลยอยากให้ผัวใส่ใจ ลาวก็เลยอยากให้ผัวใส่ใจอีแม่นะ
ติด
แล้วเมื่อคืนนี้นางตั้งใจลงมาแล้ว ความคิดของนาง นางสิให้เขาเข้าไปเอาผัวนางนี่เบิ่งทรง ผัดลืมเว้า ลืมบอกว่าไปกินหมูกระทะ แต่ว่าบ่ได้ชวนอีแม่ ก็สิชวนไปอีหยัง กินก็บ่คุ้ม
แม่น ก็แม่เว้าอีก หมูกระทะแล้วบ่ชวนแม่ก็อย่า แม่ก็ว่า
บุฟเฟ่ต์คนละ 159,000 พุ้นนะแม่
เบิดดอก 3-4 พัน เงินเบิด 80-90 มันก็ลุก ก็เลยบ่ได้ไปกินแม่ใหญ่ เป็นได้บ่ได้ยาปากบ่
กินแล้วเดี๋ยวปวด
เออ
กับกุ้ง
เออ
หอยก็กินสองสามหน่วย
บ่ได้กินบ่ อาจจะขอกจะกิน
อีแม่ก็เลยสิเปิดสากง้อผัวเนาะแม่เนาะ
โดย
กินแล้วเดี๋ยว
แม่ต้องง้อเขาเด้อแม่เด้อ เขาเป็นเด็กน้อย
บ่ติด โดย โทรบ่ติดเมียซอย
คันอีแม่อยากนี่แม่ต้องง้อเด้อแม่เด้อ
ง้ออันแหละ
โดย
อีดูต้นสาดก่อน ถ้าว่าบ่ง้อค่ะ พอได้เว้าอยู่ดอกนำผู้สอนผู้ชายก็ยังง้อยังสงสาร
อย่าซื้อมาว่าออกสื่อเด้อแม่ว่ามีผู้ใหม่นะเด้อ
<laughs> บ่ บ่ได้มีผู้ใหม่ดอกพี่น้อง <laughs> บ่ได้มีผู้ใหม่พี่น้องเอ้ย หากคือสงสาร
บ่ได้ไห้บ่
ฮะ บ่ บ่ได้ไห้ซุนี่
เมื่อคืนนี่ได้
แม่น
ใจดีอย่างดังน้ำสาง
โดย ใจกว้างดังทะเลพี่น้อง บ่ได้โศกได้เศร้านี่ได้ คือเดี๋ยวเว้าโน่หัวม่วนอยู่ อะไร
โดยแม่
มันสิก่อนมันเป็นกระว่างกระเวกขึ้นฮอด อันชุดนี้พัดพออยู่นะ ทำใจว่าเขาเป็นบ่
พออยู่บ่คะ โทรหาเขานำๆ นี่ ฮะ
โทรบอกซื่อๆ เขามันติดกะติดว่ะ พออยู่นี่ได้ บ่ได้ว่า ว่าตามจริง หากเงาะอยู่แล้ว เห็นว่าพออยู่
แม่ข่อยพออยู่พี่น้องเอ้ย
หากบ่ายโมงบ่ได้นอนคืนนี้ว่า
เออ ตี 1 แม่ข่อยยังบ่นอนนี่ นางคิดฮอดผัว
โทรศัพท์เสยบ่
ไปหาเรื่องผิดกันกับเขาแล้วก็คิดฮอดเขาบัดนี้
อยู่บ่ได้กินบ่เป็น
อยู่บ่ได้กินบ่เป็น
อันชุดนี้นะ
นางน่ะอยากให้เขาเอาใจแหละ โอ้ มันก็ปกติของผัวอีแม่
ก็แม่น
การติดต่อก็เพื่อสิติดต่อได้
แม่น
รับนะแม่ลูก อันนี้ก็ โอ๊ย รับนะแม่
ต่อมื่นอยู่มุ้งมุ้ง
ตามื่นเมาเมา พี่น้องก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อ
ที่หน้าที่ไหนพ้อกันใหม่
โดย สบายดีแม่
มื้อหน้ามื้อในพ้อกันใหม่ สอนใหม่
โดย
เสียงมันนอนครัว
ไป ไปเอาโลดบัดนี้
ดำไปแม่ดำ ไปส่งอีแม่ดำ
มือบ่หันที่บ่มาส่ง
ดำหมดเลย
อีแม่ก็เบิ่งติสภาพ
<laughs> ระวัง เบียดน้องนอนเบียดนอนสีบ่ บ่ นั่น คนละแขนโลด
ฮ้อนเด้
แขนขวาแม่ลูกน้อย แขนซ้ายแม่ลูกใหญ่ เมือก่อน เมือหาบน้ำอบน้ำหอมนอน
โดยแม่
มื้อแลงเจ้าก็เข้าไปหาลาวมื้อแลง
จังว่าเรียกพังไป ครอบครัวบ่เว้านำก็เฮ็ดอะไรเนาะ
<laughs> เครียดอีกแล้ว เออ <laughs> คันผัวบ่เว้านำก็เอาอีกแล้ว แม่ข่อย
ครอบครัวบ่เว้านำจะกินข้าวมาทางใด